เอาละครับวันนี้เราจะมาพาชม Honda Accord ตัวใหม่สดๆ ที่เพิ่งเข้ามาของทางร้านเลยนะครับเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โห คันนี้เข้ามาเนี่ยไม่น้อยมากๆนะครับแล้วก็เราเนี่ย มารีวิวให้ดูก่อนเลยว่าคันนี้ Honda Accord ที่เพิ่งเข้าใหม่เป็นยังไงบ้างโอเคครับเดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆเลยนะ เริ่มจากตัวข้างหน้าครับเราแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมหรือว่าจะเป็นแถบข้างล่างตรงนี้นะครับเรียกได้ว่า สภาพเนี่ยยังดีอยู่เลยแถมเซ็นเซอร์ตรงข้างหน้านะครับ4จุดยังมีอยู่ให้อย่างครบถ้วนเลยนะครับแล้วก็อยากให้ดูตัวของสปอตไลท์ตัวไฟนะครับเรียกได้ว่าโหสวยมากๆเลยนะครับเนี่ย ไปในต่อส่วนของเรื่องของยางแล้วก็ล้อแม็กนะครับถึงคันนี้นะครับอย่างที่บอกคอนเซปต์ของเราคือสภาพมือหนึ่งแต่ว่าราคามือสอง ล้อแม็กกับตัวของยางเนี่ยเรียกว่าสภาพเนี่ยยังดีอยู่เลยนะครับอยากให้ลองสังเกตดูล้อแม็กเนี่ยจะเป็นตัวเดิมๆของทาง Honda มาเลยต่อมาก็คือ ต้องบอกกันนะครับว่าคันนี้ Honda Accord เป็นแบบไฮบริดด้วยเป็นการสลับระหว่างการใช้น้ำมันกับไฟฟ้าเรียกได้ว่าสามารถช่วยทำให้เราประหยัดได้มากยิ่งขึ้นเลยครับ ในส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นส่วนของตัวกระจกไฟเลี้ยวนะครับเป็นยังไงครับผม กระจกมองข้างเนี่ยเรียกได้ว่ามีแถบของเรื่องของไฟเลี้ยวกระพริบสวยงามครับผมแถมยังมีในเรื่องของเซ็นเซอร์กล้องรอบคันนะครับอยู่ตรงจุดนี้ด้วย ตรงนี้นี่เองถามว่าช่วยอะไรกล้องรอบคันข้างๆนะครับช่วยในเรื่องของการที่แบบบางทีมีรถจะแซงเราทำให้เราตัดสินใจในการขับขี่ได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะกับคุณผู้หญิงบางคนที่ชอบในเรื่องของการมองรอบทิศคันอันนี้คันนี้ก็ตอบโจทย์เช่นกันนะครับ ไฮไลท์ของคันนี้นะครับ ผมอยากให้ดูในเรื่องของตัวของข้างหลังตรงนี้นะครับไฟเป็นไงครับโอ้โห สวยงามมากนะครับสำหรับคันนี้เรียกได้ว่าแต่งไฟมาอย่างจัดเต็มให้แล้วนะครับได้ไปราคานี้ไม่ต้องจ่ายเพิ่มอย่างแน่นอนนะครับเป็นไงครับไฟเรียกได้ว่าวิ่งกันสวยๆเลยทั้งตอนกลางคืนแล้วก็ตอนกลางวัน ในส่วนของตัวรถนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นโทนสีดำสนิท มีความโฉบเฉี่ยวมีความดุดันสไตล์วัยรุ่นเรียกได้ว่าตอบโจทย์วัยรุ่นหลายๆคนที่อยากจะนำไปใช้ได้อย่างแน่นอนนะครับเอาละครับเดี๋ยวต่อไปออปชั่นเสริมต่างๆของรถเนี่ยมันก็ภายนอกเนี่ย ที่เท่าที่เห็นเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายจุดให้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของแต่งไฟหลังตัวของกระจกข้างตรงนี้แล้วก็แต่งมาแบบโครเมียมให้หรือจะเป็นตัวของสัญญาณวิทยุตรงนี้ก็จะเป็นแบบ shark fin นะครับเป็นเสาอากาศนะอันนี้เอาล่ะเดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันดีกว่าครับว่าออปชั่นของคันนี้ข้างในจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับในส่วนของตัวข้างในนะครับต้องเรียกได้ว่าออปชั่นในการใช้งานเนี่ยจัดเต็มแน่นอนอยากเริ่มจากส่วนแรกนะครับคือในเรื่องของตัวข้างหน้าของตัวผมนี่เลยนั่นคือพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับเป็นไงครับเรื่องของการใช้งานเนี่ยมีหลากหลายมากเลยระบบเด่นที่ผมอยากจะแนะนำนะครับสำหรับคันนี้คือระบบ Cruise Control นั่นเองครับตรงนี้เลย Cruise Control คืออะไร Cruise Control เนี่ยมันคือการที่ กล้องข้างหน้าเนี่ยจะจับกับระยะของรถคันข้างหน้าทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะขับรถโดยที่อิงจากระยะของคันข้างหน้าได้ เรียกว่าขับตามกันไปเลย หรือกรณีที่คันข้างหน้าเนี่ยเขาเบรกกระทันหัน รถของเราก็จะจับจังหวะจากสัญญาณของคันข้างหน้า และก็เบรกของเราด้วย ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถ และก็ตัวเราได้มากยิ่งขึ้นเลยนะครับ อ่ะต่อมาตัวออปชันในเรื่องของต่างๆเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของอ่ะหน้าจอของวิทยุเป็นครับเป็นแบบทัชสกรีนมีหลากหลายฟังก์ชันในการใช้งานมากเลยครับ ฟังเพลงวิทยุโทรศัพท์ GPS นำทาง หรือแม้แต่การต่อเข้ากับบลูทูธของตัวโทรศัพท์ หรือตัวไม่ว่าจะเป็นทั้ง Android หรือ iOS ก็ยังทำได้เช่นกันนะครับ ต่อมาคือในส่วนของตรงคอนโซลตรงนี้ครับก็จะเป็นฟังก์ชันพื้นฐานของรถทั่วไปเลย ก็คือระบบของแอร์ปรับอากาศภายในรถประมาณนี้นะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกของรถคันนี้ครับอยู่ตรงคอนโซลของตัวเกียร์นี่นะครับ เรียกว่าตรงนี้ก็แต่งมาเป็นแถบสวยงามมากเลยนะครับเนี่ย ไปต่อในส่วนของนี่ครับที่ผมอยากจะบอกคือรถคันนี้ครับถ้าเราอยากจะขับแบบสบายๆก็จะมีโหมด Econ ให้ก็คล้ายๆกับโหมด Eco Car แหละครับหรือถ้าเราเนี่ยอยากจะได้ความซิ่งความสปอร์ตเราก็ปรับไปที่โหมดสปอร์ตตรงนี้เลยนะครับ ที่สำคัญที่ผมเกริ่นไว้ข้างแรกตอนต้นนะครับนั่นคือรถคันนี้มีโหมด EV ขณะที่เราขับใช้นะครับมันจะเป็นการสลับกันระหว่างโหมดของน้ำมันแล้วก็ไฟฟ้า หรือถ้าเกิดสมมติเราอยากจะบังคับเองก็ได้ในเรื่องของการกดตรงส่วนของตัว EV ตรงนี้นะครับเพื่อให้เราสามารถไปใช้ ในส่วนของแบตเตอรี่ไฟฟ้าช่วยในการประหยัดค่าน้ำมันก็เช่นกันนะครับผม ส่วนทั่วไปนะครับอยากให้ดูตรงนี้เลยครับข้างบนรถที่ใครหลายๆคันก็อยาก ให้มีแล้วก็ชื่นชอบมากนะนั่นก็คือส่วนของตัว Sunroof Moonroof นั่นเองนะครับ นี่ครับเป็นยังไง เรียกได้ว่าคันนี้มีอย่างครบครันเลยครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Moonroof กับ Sunroof เปิดได้ตามใจสบายของเราแน่นอนชอบ feel บรรยากาศแบบชิลๆก็แบบนึงชอบ feel แบบอยากแค่ดื่มด่ำกับวิวข้างนอกก็เป็นอีกแบบนึงนะครับผม สังเกตเห็นนะครับว่าข้างในตรงนี้เรายังทำการไม่ได้แกะพลาสติกตรงนี้ออกเลยเรียกได้ว่ามาแบบใหม่ๆสดๆรีวิวกันแบบจัดเต็มเลยส่วนสำคัญอีกอย่างนะครับเบาะเนี่ยอยากให้สังเกตนะครับเป็นแบบเบาะหนัง แล้วก็เบาะเนี่ยเป็นแบบระบบไฟฟ้าด้วยนะครับเราปรับ อะไรเนี่ยได้ตามใจชอบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขึ้นหรือลงหรือว่าจะให้เป็นแบบข้างหน้าข้างหลังอะไรตรงนี้ก็เรียกได้ว่าปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับในส่วนของตัวข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวอยากให้ซูมมาดูข้างหลังนะครับว่าภายข้างหลังของรถคันนี้นะครับเรียกได้ว่ามีพื้นที่การใช้งานอะไรหลายๆอย่างเนี่ยที่ค่อนข้างจะกว้างขวางเยอะเลย ตอบโจทย์สำหรับรถครอบครัวด้วยนะครับสำหรับคันนี้ผมว่า4คนเนี่ยนั่งสบายๆไม่มีเบียดเลยแถมเบาะเนี่ยนุ่มสบายมากเลยนะครับมีแอร์ข้างด้านหลังให้ด้วยนะครับตรงนี้ อยากให้ลองดูตรงนี้ เรียกได้ว่าไม่ต้องกังวลเลยว่าคนที่นั่งหลังเนี่ยจะร้อนหรือเปล่า เพราะเราตอบโจทย์ตรงนี้ให้ หรือตัวชาร์จแบตสำหรับใครนะครับที่มีลูกๆเล่นโทรศัพท์ เราสามารถชาร์จแบตตรงนี้ได้ด้วยนะครับ มีตัว USB เสียบไปให้ด้วย เอาละครับ เป็นยังไงบ้างครับกับตัวเจ้า Honda Accord ที่เราพามาชมในวันนี้ หากใครสนใจนะครับ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วย หากใครมาจากคลิปนี้แคปไว้เลยนะครับ แคปไว้เลยแล้วมาติดต่อของทางแอดมินของเรา เรามีส่วนลดพิเศษให้กับคุณด้วย ที่ PC Car Center ราชพฤกษ์นะครับผมจังหวัดนนทบุรี ติดต่อได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเสร็จแล้ววันนี้สนใจหรือชื่นชอบ มากัน